มันจะเหมือนต้นในหน่อไม้ฝรั่งครับ นี่ข้างใน
Minha amiga Suíça.
สวัสดีครับทุกคน มาเจอกันในป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็อากาศดีนะครับ สำหรับป่านี้นะครับ ก็เป็นป่าที่ผมมาหาเห็ดผึ้งหวานประจำนะครับ เดือนนี้ก็เป็นช่วงเดือนเมษานะครับ ก็เหลืออีกประมาณสักสี่เดือนกว่าๆนะครับ ก็เห็ดผึ้งหวานเขาก็จะเริ่มออกอีกแล้วครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ป่าเขาก็จะดูโล่งๆนะครับ แล้วก็ใบไม้ก็จะเริ่มเขียวมาแล้ว นะครับ ต้นกระเทียมป่าก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาก็เพิ่งเริ่มออกดอก ป่าที่บาเซิลที่ผมอยู่นะครับ เขาบานไปหมดแล้วนะครับ มีผักเสี้ยนก็มี เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อากาศดีแต่ว่า ในป่านี่ก็จะเย็นๆนะครับ อุณหภูมิก็น่าจะประมาณสัก สิบองศานะครับ ช่วงที่เห็ดผึ้งหวานเขาออกกันนะครับ เขาจะเยอะมากนะครับ แถวนี้บริเวณนี้ แล้วก็ ถ้าช่วงนั้นมาก็จะเจอคนไทยนะครับ คนไทยจะรู้จักป่านี้ดีนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะยังไม่ออกนะครับผักบุ้งป่า เพราะว่าปกติป่านี้มันจะออกช้านะครับนี่ครับกำลังเริ่มออกเลยครับ โอ้ นี่ครับกำลังเริ่มเลย ได้สักคืบหนึ่งยอดนี้ก็ใหญ่เลยครับนี่ เดี๋ยวเราเก็บไปสักหน่อยดีกว่า โอ้มีเยอะอยู่นะครับทุกคน โอ้ ผมไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยวันนี้ เป็นไรหรอก อือหือ อียะ นี่ครับ กำลังอวบๆเลยทุกคน ผมรู้แล้วว่าผมโดนอะไร ผมโดนต้นตำแยครับโอ้โห ผมก็นึกว่าผมคันอะไร ต้นตำแยนี่จะคันมากนะครับทุกคนแต่เขาก็จะกินได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ถุงมือในการเก็บ นี่มีนี่ยอดหนึ่ง แต่ต้องระวังต้นตำแยด้วย โอ้ยยอดนี้ยอดใหญ่ ใหญ่มาก อือหือ นี่อวบมากทุกคน นี่นะครับ เวลาที่เขากำลังเริ่ม โผล่ออกจากดินนี่ มันจะเหมือนต้นในหน่อไม้ฝรั่งครับ ดูก้านนี้ ใหญ่มากนะครับทุกคน แต่นี่ครับ ต้นตำแย ก็อยู่ใกล้ๆเขานี่เดี๋ยวจะค่อยๆหักเอาที่จริงผมก็เอามีดมานะครับ แต่ก็อยากจะเอาใช้มือหักเพราะมันฟินครับดูครับ อื้อหือ ดูก้านเขา นี่ครับ กำลังโผล่มาเลย โอ้เยอะแล้วครับทุกคน อืม แถวนี้มีแต่ต้นอวบๆนะครับ ต้องเหยียบต้นตำแยไปก่อน โอ้ ยอดเขาหัก ทุกคน ผมคิดว่าผมคงจะต้องพอก่อนแล้วครับ เพราะตอนนี้ผมโดนต้นตำแย เยอะมาก แล้วก็คันมากด้วย เยอะเลยนะครับทุกคน เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยนะครับเขาเพิ่งเริ่มออกนะครับ ดูผิวเผินจะเหมือนต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ไอ้สำหรับต้นผักบุ้งป่านี่นะครับ ฝรั่งเขาถือว่าเป็นวัชพืชนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาไปออกตามบ้าน ในบริเวณบ้านนะครับ รากของเขาจะ ชอนชัยไปเรื่อยนะครับบางทีก็ทำให้กำแพงหรือว่า พื้นบ้านของเขาพังนะครับ เขาก็จะกำจัดออกนะครับ แต่ถ้าว่าอยู่ในป่านี่เขาก็ไม่ห่วงนะครับเราก็สามารถเก็บได้ คนดูยอดนี้ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับในผ่านี้ดีกว่าอันเล็กๆนี่ นี่ครับ ข้างในของเขา นี่ข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นป่องๆนะครับ จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวมากเลยครับ ก็ส่วนมากก็เอาไปทำพวก แกงเทโพแกงส้มนะครับลวกจิ้มน้ำพริก นี่ทุกคนได้เยอะเลยนะครับ นี่ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินในเมืองไลฟ์เฟนเดนนะครับซึ่งเมืองนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็คงจะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า